ครับ เป็นการ วิ่ง เป็นครั้งที่ 12 นะครับของสสสที่ได้เชิญชวนพี่น้องประชาชน วิ่งการออกกำลังกายเนี่ยให้หัวใจเต้นแรง เป็นการรับรู้ของหัวใจว่าเราได้ สร้างความแข็งแกร่งให้กับ ร่างกายและจิตใจของเราเอง เพราะในปัจจุบันนี้คน ป่วยนะป่วยเป็นโรค NCD เป็นโรคที่ ไม่ ตังเนี่ยแล้วใช้จ่ายในงบ อย่างมากมาย เพราะฉะนั้นการรณรงค์ของการวิ่งตรงนี้เนี่ยเมื่อเราได้ดูแลร่างกายของเราดีแล้วเนี่ยเราจะเมนเทนหรือเราจะรักษา สุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงและสู้ต่อโรคภัยไข้เจ็บได้นั้นเนี่ยเราต้องมีการออกกำลังกายเป็นเรื่องสำคัญมิฉะนั้นแล้วพลังงานที่เกิดขึ้นจากการบริโภคของเราไปเข้าไปสู่ร่างกายเนี่ยมันจะมี การสะสมมีมากเกินก็จะสะสมเมื่อสะสมแล้วเราไม่ได้ใช้ออกมาเนี่ยมันก็จะ ทำให้เรา เกิด มานะครับมันพัดอะไรที่ตามมาเนี่ยทั้งหลอดเลือดหัว เองหรือสมองหลอดเลือดสมองตับ ไตหรือสิ่งอื่นๆที่จะตามมา การใช้จ่ายมากมายมหาศาลสสก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ตระหนักรู้เรื่องของการออกกำลังกายนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้ เตรียมจิตเตรียมใจกับการออกกำลังกายตลอดของชีวิตของพวกเรานะครับ เราก็จะรณรงค์ผมได้รับรายงานจากท่านผู้จัดการสสว่าสสก็จะไปดำเนินการตั้งแต่ เด็ก อายุที่น้อยให้มีพื้นฐานของการออกกำลังกายการวิ่งเนี่ย ให้มี การเตรียมความพร้อมของร่างกายตลอดจนถึงช่วงอายุ วัยหนุ่มและแก่ชราไปเลยครับ